มื้อนี้พี่น้องมารีวิวสวนมันพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าปลูกมันพี่น้อง พ่อโถยปลูกมันได้ปีนี้พี่พี่พี่น้อง ปลูกมันประมาณ ไร่หนึ่งสองไร่พี่น้องมาถ่าย รีวิวให้เบิ่งพี่น้อง มาหน้าห้วยฮ้อยพี่น้องมาเบิ่งพ่อโถยปลูกมันพี่น้อง จะได้พ่อโถย มารีวิวสวนมันให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ปลูกกว้างสุดลงพี่น้องมัน พ่อโถยตำเจียวเงินพี่น้อง ปลูกมันนำแล้วก็เฮ็ดนานำพี่น้อง น้องสาก็มีพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเล่นนาพ่อโถยมื้อนี้พี่น้อง จะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง <coughs> เบิ่งให้มันจบๆแหน่เด้อพี่น้อง ช่อง YouTube ไอ้น้ำพี่น้อง อันนี้พ่อโถยก็เอากาแหละพี่น้อง พ่อโถยคือบ่จักอายคนพ่อโถย โอ้ยพ่อโถยก็เอากาแหละพี่น้อง บ้านเฮาก็ได้กาเบิดซุคนเลยได้พี่น้องบ้านเฮา โอ้ กว้างสุดลงพี่น้องสวนมัน มีแต่คนปลูกมันพี่น้องบ้านเฮา คนปลูกมันหลายพี่น้องบ้านเฮา จะได้พ่อโถย โอ้ยออกมาหน้าพ่อโถยพี่น้อง โอ้มีแต่สวนมันพี่น้อง คันบ่ดูเอาหญ้าออกนี่ก็บ่งามพี่น้องมัน หญ้างามแล้วก็แล้วแล้วเด้อนี่มันพี่น้อง ยากลำบากพี่น้องปลูกมันคันบ่ดูเอาหญ้าออก อ้าวพ่อโถยก็เอากะเลยพี่น้อง มาหาเลาะถ่าย ตัว ถ่ายคลิป อ้าวพี่น้องมาหาพ่อโทยได้มื้อนี้พี่น้อง มาเบิ่งพ่อโทยเอากาพี่น้อง เดี๋ยวพ่อโทยออกส่อง YouTube นำพี่น้อง เฮ็ดส่อง YouTube นำพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ติดตามให้ถึงร้อยให้ถึงพันให้ถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านเด้อพี่น้องเฮ็ดช่อง YouTube พี่น้อง นี่เด้ ตัวนี้หน้าหวยห้อยตัวนี้พี่น้อง ให้หน้ากว่างอันเตินพี่น้อง ปีนี้เดือนแปดพี่น้องยังแปดสองหนอยู่พี่น้อง แต่ละปีหาเดือนแปดก็จังได้กะพี่น้อง
เดือนสามเขาเอากะ
ยังก็
เดือนสาม
คือว่าเดือนเก้า มื้อนี้มาเล่นมื้อนี้มาเล่นหน้าโพโทยมื้อนี้พี่น้อง มาหน้าหวยห้อยพี่น้อง ตรงนี้เขาเอิ้นหน้าหวยห้อยบ่โพโทย คือว่าหน้าหวยบางเตียง ตัวนี้หน้าหวยบางเตียงพี่น้อง นี่พี่น้องโพโทยผู้จะคล้องหน้าพี่น้อง ที่มาเอาโพโทยออกส่อง YouTube นำพี่น้อง ไอ้หนามเฮ็ดส่อง YouTube พี่น้อง พอได้เป็นคนดังนำกันพี่น้อง คนกับประหยัดเงินได้พี่น้องโพโทยจังห่างจังมี ทำหนึ่งกะบ่ใส่ทะเลสละได้พี่น้องโพโทยเงิน เงินมันหายากคือว่าพี่น้องเงิน
เมื่อได้ใส่สลิสละ
ใส่ปุ่มเพื่อไอ้นี่แหละ เขาเอิ้นว่าใส่ทะเลสละ แต่ว่ากากะงามอยู่พี่น้องหน้าดินทราย แต่ว่าหักหญ้าพี่น้องบัดยามลกกาพี่น้อง บัดยามลกกาเด้อพี่น้องสิมาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งคลิป YouTube มา มาเบิ่งไอ้ใต้ไทยหน้าพี่น้อง ตอนนี้อยู่ หน้าโพโทยตอนนี้พี่น้องมาเล่นหน้าโพโทยมื้อนี้พี่น้อง มาเบิ่งโพโทยหว่านกาแล้วก็มาเบิ่งสวนมันโพโทยพี่น้อง โพโทยปลูกมันนำพี่น้องโอ้ยตำเสียเงินพี่น้องโพโทย เทิงดำหน้าแล้วก็เทิงปลูกมันก็เทิงซื้อเหล็กขายเหล็กพี่น้องเอาคูทางพี่น้องโพโทยหาเงิน การหาเงินพี่น้อง โอ้ เบิ่งที่พี่น้องกว้างอันเตินพี่น้องมันนาพ่อโทยพี่น้อง ยามนากะอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องพ่อโทยบ่ได้อยู่บ้านจักเทื่อพี่น้อง ฝนตกสองสามมื้อแล้วพี่น้องก็เลยได้กล้าพี่น้อง ตัวนี้พ่อโทยคนบ้าน นาโพธิ์พี่น้องตัวนี้ <laughs> ยังก็ อย่าว่าพ่อโทยโคยใหญ่ติแหละ อายเขาตัว พ่อโทยโคยใหญ่พี่น้อง คือว่าแนวนั้นอายเขา ตัวนี้พ่อโทยเด้อพี่น้องเด้อคันเห็นในช่อง YouTube ไอ้น้ำแล้วก็แม่นพ่อโทยพี่น้อง พ่อโทยคนอยู่บ้าน นาโพธิ์กับแม่ดวงพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่มื้อนี้พี่น้อง จักมื้อใดมันก็ตกแหละพี่น้องฝน ตัวนี้ไอ้ชายตัวนี้พี่น้องได้เมียแล้วพี่น้องเอาไอติม ไอ้ชายก็ตะกี้เลาก็คนมาเฮ็ดทางนั่นแหละพี่น้อง มาได้เมียคน นาโพธิ์พี่น้องไอ้ชาย มาเบิ่งไอ้ชายไถนาพี่น้อง ไถนาคาดนาพี่น้อง เฮ็ดแต่นานี่ก็เมื่อยแล้วนะพี่น้องเฮ็ดแต่นานี่ เทิงเฮ็ดนาแล้วก็เทิงเลี้ยงงัวพี่น้องหลายอย่าง หาหญ้าให้หาหญ้าให้งัวกินพี่น้องยามฝน